เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะคะ ระหว่างทางเดินกลับ จะให้พอแค่นี้หรือจะไปต่อดี ก็คงต้องไปต่อแล้วค่ะ เจ้าถิ่นเต็มเลย อ่ะดู ดูนะคะ เจ้าถิ่น เห็นไหม โอ้โห น้องชิลมากเลยค่ะ ไม่หลบด้วย โอ้ จะปลอดภัยไหมเนี่ย ฮะ เธอ ขอไปหน่อย อ่ะดูดิ ไม่หลบด้วย ดูดิ โอ้โห ชิลเหลือเกิน หาเห็บหาหมัดกัน ก็ยังว่าล่ะค่ะเจ้าถิ่นนะคะ อืม มาที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ย มีลิงแบบเนี้ย ต้องเก็บของมีค่าให้ดีนะคะ น้องมือไวค่ะ ดูสิ เอ๊ะต้องเดินแบบระวังตัวมากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โหกล้าหาญมากเลยค่ะ เต็มเลย เห็นลิงไหมคะ เห็นชัดไหมลิงเต็มสะพานเลย อือหือ ต่อแถวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมโอ้โห น้อง น้อง ไปได้ไหมเนี่ย อือหือ ขอไปหน่อยนะคะ ขอไปหน่อยนะคะ โหยแบบเนี้ย ได้บรรยากาศค่ะ เอ๊ะชอบมากเลยอ่ะ แบบเนี้ยค่ะ มาแล้วเจอแบบเนี้ย สุดยอดเลย เหมือนที่ว่าไปแก่งกระจานหรือว่าไปป่าละอูค่ะ เวลาขับมอเตอร์ไซค์ไปอย่างเงี้ย เอ๊ะก็อยากจะให้เจอช้าง แต่มาอย่างเงี้ยก็เจอลิง เอ๊ะไปป่าละอูหลายเที่ยวนะคะ ไม่เคยเจอช้างเลย โอ้ยอย่างงี้ชอบจังเลยอ่ะ ดูดิ ดูสิน้องไม่ไปเลยค่ะ น้องยังอยู่ เห็นไหม เขาหลีกทางให้ค่ะ เหมือนเขารู้ว่าเราเดินผ่านเขาเฉยๆ ไม่ทำร้ายเขา โอ้โห Amazing มากเลยชอบ อืม มีเพื่อนๆตามมาอีกประมาณสองสามคน แต่รู้สึกว่าเขาจะกลับทางเก่านะคะ แต่เอ็ดนี่ ไม่ซุยไม่รู้สิ ไม่ใช่เรียกว่ากล้าหาญ แต่ว่ามันเคยชินนะคะเมืองประจวบ ลิงค่ะ แล้วอย่างน้องที่อยู่ตามอุทยานเนี่ย เขาก็รู้ว่าเขาปลอดภัย เขาก็เลยไม่หนีเรา ชอบจังเลยอะช็อตเมื่อกี้เนี้ย สุดยอดเลย ตื่นเต้น นิดหน่อย <laughs> บาย